ชีวิตเราทุกคนนะคะจริงๆแล้วเขาแบ่งตารางไว้ แปด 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 นะคะ แปด ชั่วโมงในการทำงานนะคะ แปด ชั่วโมงในการพักผ่อนและอีก แปด ชั่วโมงในการใช้ชีวิตนะคะแต่คำถามคือทุกวันนี้พวกเราแบ่งสัดส่วนการใช้เวลาของเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันอย่างไร เชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะจะยอมลดเวลานอนของตัวเองเพื่อไปทำงานมากขึ้นเพราะหวังว่าจะเร่งสปีดนะคะในการที่จะสร้างรายได้สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัวแต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ Jeff Bezos ทำนะคะถามว่า Jeff Bezos ทำอย่างไรสิ่งที่เขาทำเขาบอกว่าเขาให้ความสำคัญกับการนอนวันละ แปด ชั่วโมงเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะทำไมเขาถึงให้ความสำคัญแบบนี้เขาบอกว่าเพราะการนอนเนี่ยนะคะจะช่วยเพิ่มศักยภาพในผลงานแต่ละชิ้นและทำให้การตัดสินใจนั้นตัดสินใจได้อย่างดียิ่งขึ้นนะคะและนอกจากนี้คุณภาพจึงสำคัญไปด้วยเพราะว่าต้องยอมรับนะคะว่าในแต่ละวันพวกเราทุกคนเนี่ยต้องตัดสินใจหลายอย่างโดยเฉพาะใครที่เป็นเจ้าคนนายคนเป็นผู้นำองค์กรนะคะหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยจะมีเรื่องให้ตัดสินใจเยอะมากนะคะซึ่ง Jeff Bezos บอกว่าถ้าคุณนอนไม่พอมีโอกาสตัดสินใจพลาดสูงนั่นเองค่ะถามว่าเวลาเขาอยากจะนอนเขาจะเปรียบเทียบอย่างไรนะคะเขาบอกอย่างนี้โดยปกติคนเรานะคะถ้าเรายกตัวอย่างกันสักหน่อยว่าถ้าเราเนี่ยใช้เวลาในการทำงานนะคะปกติต้องเป็น แปด แปด คือนอน แปด ชั่วโมงทำงาน แปด ชั่วโมงแต่เราไม่เอาเราอยากทำงานมากขึ้นก็คือดึง สี่ ชั่วโมงของเวลานอนไปทำงานกลายเป็นทำงาน สิบสอง ชั่วโมงนะคะแล้วก็นอนเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นซึ่งแน่นอนนะคะว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีโอกาสในการทำงานมากขึ้นด้วยเวลาที่มากขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ Jeff Bezos บอกว่านี่แม้ว่าดูเหมือนจะดีเพราะว่าเราเหมือนทำงานได้เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าไปดูในรายละเอียดนะคะ Jeff Bezos บอกว่ามันไม่คุ้มค่าเอาซะเลยค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าการตัดสินใจที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะมันจะลดคุณภาพลงเพราะว่าเมื่อเรานอนไม่พอเราก็ไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างมีคุณภาพที่สำคัญคือคุณก็จะเหนื่อยล้าและหงุดหงิดนะคะเพราะว่าทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเขาบอกว่าจะเสียสองอย่างด้วยกันคือหนึ่งเสียในแง่ของคุณภาพของงานและสองคือเสียอารมณ์ด้วยสังเกตได้นะคะเวลาใครนอนน้อยๆเนี่ยจะหงุดหงิดง่ายนะคะหรือบางทีร่างกายของเราก็จะตอบสนองในทางตรงกันข้ามนักวิทยาศาสตร์เคยบอกไว้ด้วยนะคะว่าถ้าเรานอนน้อยรู้สึกเหนื่อยเพลียเราก็จะอยากทานของหวานมากยิ่งขึ้นและนั่นก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะเบซอสเขายังพูดถึงเรื่องของการตัดสินใจด้วยนะคะเชื่อหรือเปล่าว่าย้อนกลับไปปี สองพันสิบแปด เนี่ยนะคะมีนักข่าวถามเขาว่าเอ๊ะเวลาเขาทำงานเขาคิดเนี่ยเขาวางแผนอย่างไรเขาบอกว่าเขามองล่วงหน้าไป สองถึงสาม ปีเสมอค่ะอย่างเช่นในปี สองพันสิบแปด นะคะเขาจะมองถึงแผนงานที่จะเกิดขึ้นในปี สอง พันยี่สิบสาม แล้วค่ะ เขาบอกว่าไม่เห็นจำเป็นเลยที่จะต้องทำงานให้มีปริมาณมากๆ ทำเยอะอย่างนะคะ แต่สิ่งสำคัญคือผู้นำองค์กรต้องคิดล่วงหน้าเสมอ และคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ ไม่จำเป็นต้องทำเยอะ แต่ทำเน้นๆเนื้อเนื้อดีกว่านะคะ ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะ เขาบอกว่าถ้าเรานอนไม่พอก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้นะคะว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรดี จะวางแผนแบบไหน หรือว่าจะคิดจะทำอย่างไร ให้สามารถสร้างผลงานที่ดีในอนาคตได้ นอกจากนี้เขายังยกตัวอย่างของวอร์เรน บัฟเฟตต์ด้วยนะคะ บอกว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดไว้ว่าชีวิตจะดีขึ้น ถ้าเขาตัดสินใจอย่างดี สาม ครั้งต่อปีสาม ครั้งต่อปีเท่านั้นนะคะ หลายคนบอกว่าเฮ้ยต้องตัดสินใจเรื่องใหม่ในทุกๆวัน แต่ Jeff Bezos บอกว่าเขายึดคำของวอร์เรน บัฟเฟตต์คือไม่จำเป็นค่ะ สาม ครั้งต่อปี แต่ว่าตัดสินใจดีๆก็เพียงพอแล้ว และเขาก็เห็นด้วยและปฏิบัติแบบนั้นมาตลอดนะคะ อย่างไรก็ตามถ้าเรานอนได้วันละ แปด ชั่วโมงนะคะ หลายคนถามทำได้ด้วยหรืองานเยอะขนาดนี้ เพราะว่า Jeff Bezos เนี่ยไม่ได้ทำแค่ Amazon นะคะ เขายังมีอีกหลายธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกันนะคะ เขาบอกว่าเขาก็จะใช้เวลาในช่วงเช้าให้มีประโยชน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ้อยอิงในยามเช้านะคะ ตื่นนอนให้เช้าขึ้น เข้านอนให้เร็วขึ้นนะคะ หรือแม้แต่ทานอาหารกับลูกก่อนจะไปโรงเรียน อ่านหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็มีเวลารีแลกซ์ในช่วงเช้าก่อนนั่นเองค่ะ ถามว่าเวลาเขาแบ่งงานนะคะ แบ่งเวลาในการใช้ชีวิตเขาทำอย่างไร เขาบอกว่า สิ่งสำคัญคือเขาจะต้องทำงานที่ใช้สมองเนี่ยก่อนเที่ยงวันนะคะ และเขาจะต้องทำงานที่ท้าทายที่สุดเนี่ยก่อน สิบโมงเช้า เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่สมองเขาเนี่ยปลอดโปร่งแล้วก็พร้อมรับทุกอย่างมากที่สุดนะคะ ในขณะที่ในช่วงเย็นเนี่ยนะคะ ทุกอย่างจะต้องจบโดยเฉพาะการประชุมก่อน ห้าโมงเย็น และเขาจะได้ใช้เวลาในการรีแลกซ์นะคะ หรือว่าตัดสินใจบางอย่างที่อาจจะไม่ต้องใช้พลังสมองเยอะนะคะ เพื่อให้การทำงานในทุกชิ้นมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
โอ้โห ชอบมาก ผมเคยได้ยินผู้ใหญ่เคยพูดนะครับ บอก key decisions การตัดสินใจสำคัญ has to be only made only in the morning
อืม
ตัดสินใจตอนเช้าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าหลายคนผมเชื่อว่าคนในวัยทำงานจะมีปัญหาอย่างหนึ่ง นอนไม่ค่อยหลับ
อืม
นะฮะอันนี้ก็ต้องมีการบริหารจัดการกันด้วย แล้วพออายุมากจะมีอีกแบบครับ นอนไม่ครบ แปด ชั่วโมง เพราะว่าตื่นก่อนไก่คือนอนได้สั้น หลับในตลอดเวลาตอนบ่ายนะเพราะฉะนั้นบริหารจัดการให้ดี เพราะว่ามันคือ
ค่ะ
power ในการที่เราจะเดินหน้าวันแต่ละวันกันด้วยนะครับ